โอเคนะอย่างที่กูบอกกูจะทำ challenge อะไรนะเพื่อน
ตายหนึ่งครั้งไปฟื้น10 ที
<laughs> ไม่ใช่ดิตายหนึ่งครั้งเป็นพื้นห้าที
อ๋อ
ตายหนึ่งครั้งเป็นพื้นห้าที กดไลค์สองแมสแล้วนะกดไลค์ทุบนะกดไลค์ตอบ
พวกมึงสองปะทองเลย
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมา กูเห็นในกูมา
เดี๋ยวไปตัดไฟล่อยาวของมันสองคน ต้องล่อยาวมาสองคนไม่งั้นข้างในมันเยอะเกิน
ไม่ลอกก็เข้าได้เลยจริงๆแล้ว
แต่มันจะเดินกันเยอะเกินไง แต่ไม่ต้องล่อก็ได้นะเก็บไว้ยิงฉุกเฉินก็ได้แล้วแต่ต้องยิงหนึ่งคนอ่ะคนที่มันเดินมาเช็คอ่ะ
ใช่ ตู้ย้ายไปแล้วเพื่อนตู้ย้ายไป
ผมว่า
ใช่
มันต้องยิงคนที่มาเช็คอ่ะมันต้องยิงแน่นอนอ่ะหนึ่งสองคน
เดี๋ยวนะ
ประตูหน้าอย่างนั้นต้องออกมาก่อน
เดี๋ยวนะถ้ามึงปิดเครื่องนี้กูก็เดินเข้าโง่ๆไปเลยได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ลองดูไหม
แต่มันจะมีคนอยู่ข้างหน้า
ยังมีคนหน้าอยู่นะ รอยิงอย่างก็ได้ แล้วมันจะมากี่คน
ก็มันต้องเดินเข้าไปได้เลยดิเพราะว่าเครื่องมันไม่เตือนแล้วอะ
โอเคกู
ไม่ใคร
เนี่ย
ไป
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
นัด ไอ้เหี้ยนัดลูกซอง ไอ้นัด
ใคร
เก็บเสียงไว้ใส่เก็บเสียงไว้ใส่
ยังไม่ได้ใส่ที่เก็บเสียง
อุ้ยเหี้ย
เอ้าบันไดไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอ
บอกฮู้ แสดงว่าอีกฝั่ง
รอข้างล่าง รอข้างล่างแป๊บ เวลากูสร้างเป็น 700% มันจะดีมากนะ กูเป็นแค่80นัด ทำผู้หญิงในรอบนี้
ตรงนั้นยืนจนเมื่อยแล้ว
เนี่ยต้องให้มันมายิงผม พยายามเป็นปุ๋ยไอ้ เฮ้ยไม่เห็นกูจริงๆเหรอ
เออมึงจะ alert ไอ้สัส
ไม่คือมันไม่เปิดเครื่องเลยนะ
ไม่ได้เปิดเครื่องแล้วเหรอนั่นไงขึ้นไปเปิดแล้ว
เปิดเครื่องเพื่อล่อยามหรือเปล่า
เออไม่แน่นะ
อะไรนะ
คือจูคนที่เปิดไม่ใช่ยามหรือเปล่า
เมื่อกี้ไม่ใช่ยามเหรอ
ไม่ใช่ยามมันใส่หมวกด้วยนี่ยามใส่หมวกด้วยเหรอ
และกูอยู่ตรงนี้แล้ว ลองดูก็ได้ลองคุมดูก็ได้แต่กูออกไปไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่จูไม่ใช่ยามอ๋อต้องเปิดล่อมันมาจู
อ๋อโอเคเปิดเลย
เปิดที่วะ
ขอเล่นกับมันนี่รู้แล้วทำไงดี
นี่ไง
อยู่เนี่ย
ก็รอนั่งรอเลย
อ่ะกูเลยนะรอนะ
ใช่
แฟนหน้าในมือพอ
กำลังที่จะ
เปิดไปแล้ว ไอคนนี้ใช่ไหม
เออคนนั้นแหละ
Yeah, boy.
ได้ยังเออ
โง่มาตั้งนาน
เออ
ยามหน้าห้องนะระวัง
Turn back the power
เนี่ยทางนี้ก็ไปได้เนี่ยทางกูนี่เนี่ย
ไหน
ก็ยืนอยู่มึงก็โอ้
จริงเลย ไม่ต้องเฝ้า
ห้องกระเป๋าศพโยนไม่ได้นี่
อ่ะเอาเหรอ
เอาศพโยนไม่ได้นี่โยนไปเลย
ตอนนี้เราเคลียร์มาแล้ว
แล้วนะตอบอะไรไม่ได้นะ
เราขึ้น zip bag ก็กลับเสร็จแล้ว zipline เลย
หนึ่งนะ ออฟฟิศนี่ห้องไหนเนี่ยเสร็จแล้ว
อย่าบอกนะว่าห้องนั้นอะ
ห้องนั้นหรือเปล่าจู security
เยี่ยว
ไม่ใช่ห้องนี้ห้องข้างบนไม่ใช่เหรอ
อยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ ห้องข้างบน
ห้องก่อนนะดูห้องหน้า
ศาสตร์มึงมีคีย์การ์ดมึงจะดูทำไม มึงต้องเป็นคนไป
มาเร็วจูมาเร็วว่างว่างอยู่ไม่ต้องไปหมดออฟอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปหมดไม่ต้องไปหมด
แต่แล้ว อยู่ก็คนหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เข้าไปห้องนี้ไงห้องข้างหน้ามึงเนี่ย
เออ
นะ
เลิศ
สาบานว่าพวกมึงไม่ได้ยิน
เสียงเพลงมันดังเสียงเพลงมันดัง
ว้าวประตูดันกู
ว้าวไม่มีอะไรเลย
ฮะ ฮะ
เนี่ยนะ
เขาใช้อะไร
อ๋อรู้แล้ว
อะไร
ห้องเก็บของ ทำไมห้องที่ห้องไอ้เปิดปิดไฟได้ไหม
อ๋อฮะ
นั่นแหละ
อ๋อไปทางนี้ดิทางนี้แยกมา โล่งด้วย
นี่แหละ
คนนั้นที่แฝงข้างหน้าไง
อืม
แต่ไม่มีคนเฝ้าแล้วชิบหายละ
เราไปดิอย่ารีบดิ
มันไม่ไป
มันต้องไปอยู่แล้วมันจะไม่ไปได้ยังไง
ต่อกันอะไม่เป็นไร
นั่งรอ
ไป
อ่า
วิ่งเข้าไปเลย
เข้าไปคนเดียวมันจะเข้าไปสองคนทำไม
ไม่มีอะไร
เพิ่มอีกห้องนึงแสดงว่า
ห้องไหนอะ
ห้องอย่างข้างล่างใต้ตีนคุณเนี่ย
ใช่ไงอยู่ข้างล่างอ่ะเสื้อสัญลักษณ์อ่ะ ผมกับตัวเราตรงนู้นไป
อืม
นัด เราเข้าห้องนี้ไปรูทตังค์ไว้เพื่อน
ไม่กูไม่ใช่กู เข้าทางนั้นไม่ได้ต้องเข้าทางนี้
ไม่หมายถึงว่าไปเอาตังค์กันไหม
กำลังจะไปอย่างนี้
ถ้าทางนี้ได้นี่
เข้าอย่าให้อาเลิกก็แล้วกัน
แต่ว่ากาดมันยังอยู่วะ ถ้ามันเข้าไปแล้วอะ
แต่โอ้
ชิบหายแล้วนะ
รีบเลยเนี่ย ไปยัง
ออกได้ไหมนัดออกได้ไหมมันยังอยู่ไหม นัดนัด
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
ไอ้เหี้ย พวกมึงแค่กดอันนี้ก็ออกแล้ว
นัดแล้วจะตอบยังไงอะ
รีบเลยเนี่ย
<gasps>
เนี่ยเอาของรีบเอาของ
รีบๆเลยมึง
รีบเลย
กูเลือดน้อยด้วย พอดีก็เดี๋ยวล้มนะ วิ่งไม่ได้ด้วย
ออกทางไหนออกทางไหน
ไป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 
เป็นฟอร์เฮลิคอปเตอร์ ออกข้างนอกอ่ะ